สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนวรรณคดีลำนำในบทที่เจ็ด เรื่องแมวเอ๋ยแมวเหมียว เราไปฟังเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ บ้านฉันมีเพื่อน เพื่อนฉันคือแมว ฉันรักเพื่อนฉัน เพราะฉันรักแมว มันส่งเสียงร้อง ทำนองของแมว ร้องเรียกเหมียวเหมียว ฉันเหลียวหาแมว มันไล่จับหนู เพราะหนูกลัวแมว ทุกวันทุกวัน ฉันคอยเลี้ยงแมว กับข้าวกับปลา หามาให้แมว ฉันชอบร้องเพลง ร้องเพลงของแมว เราอ่านเราเขียน เราเรียนเรื่องแมว มาเรียนมารู้ ดูตัวอย่างแมว มาเถิดมาร้อง ทำนองเพลงแมว ต่อไปเราไปฟังบทอาขยานแมวเหมียวกันค่ะ
แมวเอ๋ยแมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย นายทัดประเรียนแต่ง
เรามาลองอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับแมวเพิ่มเติมกันค่ะ แมวเหมียวคอยจับหนู ทุกคนรู้จักกันดี น่ารักรู้หน้าที่ เป็นตัวอย่างกตัญญู แมวเซาเป็นงูพิษ แม้ตัวนิดพิษน่าดู ชูคอขู่ฟู่ฟู่ ตัวอ้วนสั้นน้ำตาลเทาแมวน้ำขาเหมือนพาย มีหนวดคล้ายแมวบ้านเรา ร่างอ้วนมิใช่เบา อยู่ทะเลหนาวกินกุ้งปลา วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้บทที่เจ็ดแมวเอ๋ยแมวเหมียวกันจบแล้ว อย่าลืมหมั่นกลับไปอ่านทบทวนนะคะ ไปดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ